ทฤษฎีจิตวิทยาของอิริคสัน ประวัติของอิริคสัน อิริคสันเป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงของอเมริกา และจัดอยู่ในกลุ่มรุ่นใหญ่ เกิดที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมัน ต่อมาได้ย้ายไปอยู่ประเทศอเมริกาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และเป็นผู้วิเคราะห์เกี่ยวกับเด็ก เป็นคนแรกในคอสตัน เห็นว่าการจะทำความเข้าใจพฤติกรรมเด็ก จะต้องศึกษาจากการอบรมเลี้ยงดู สภาพสังคม และความเป็นอยู่ของเด็ก ปัญหาที่นำมาวิเคราะห์นั้นจะอธิบายเชื่อมโยงระหว่างจิตวิทยากับสังคมวิทยาในรูปแบบของมนุษยวิทยา ทฤษฎีการพัฒนาทางจิตสังคมของอิริคสัน การพัฒนาทางจิตสังคมของอิริคสัน แบ่งขั้นตอนการพัฒนาไว้ แปด ขั้น เป็นขั้นในการพัฒนาที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะผ่านไปตั้งแต่เกิดจนตาย ในแต่ละขั้นเราจะมีความต้องการที่แตกต่าง มีคำถามใหม่ๆในชีวิต กับผู้คนใหม่ๆ จะมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเรียนรู้ของเรา ขั้นที่หนึ่ง ความรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ และความไม่ไว้วางใจ แรกเกิด หนึ่งถึงสอง ปี เด็กเล็กจะถามตัวเองเสมอว่าเขาสามารถเชื่อใจใครได้ไหม เขาจะสงสัยว่าเขาปลอดภัยหรือไม่ ในขั้นนี้หากเด็กเรียนรู้ว่าสามารถเชื่อใจใครได้สักคน เขาก็จะสามารถเชื่อใจคนอื่นๆได้ในอนาคต หากเด็กรู้สึกกลัว เขาจะพัฒนาความไม่มั่นใจในตัวคนอื่น และไม่ไว้เนื้อเชื่อใจใคร ซึ่งบุคคลสำคัญในการพัฒนาขั้นนี้คือคุณแม่นั่นเอง ขั้นที่สอง ความเป็นตัวของตัวเอง และความละอายและสงสัย อายุ สองถึงสี่ ปี ในวัยเด็กเล็ก เด็กจะสำรวจร่างกายตัวเองและค้นพบว่าร่างกายทำอะไรได้บ้าง เขาจะมีคำถามว่า มันโอเคไหมนะที่จะเป็นตัวฉัน หากเด็กได้รับการอนุญาตให้เล่นและค้นหาอย่างเต็มที่ เขาจะพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง หากไม่ได้ทำ เขาจะพัฒนาความละอายและสงสัยในตัวเอง ในขั้นนี้พ่อและแม่ต่างมีส่วนสำคัญ ขั้นที่สาม ความคิดริเริ่มและความรู้สึกผิด ก่อนวัยเรียนอายุ สี่ถึงห้า ปี ในวัยอนุบาลเด็กมักมีความคิดริเริ่มลองทำสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้สิ่งพื้นฐาน เช่น รู้ว่าวัตถุทรงกลมจะกลิ้งได้ เขาจะตั้งคำถามว่ามันโอเคไหมที่ฉันจะทำแบบนี้ หากเด็กได้รับการส่งเสริม เขาก็จะตามความสนใจต่อไปเรื่อยๆ แต่หากเด็กโดนห้าม หรือบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไร้สาระ เขาจะพัฒนาความรู้สึกผิดขึ้น ในขั้นนี้เด็กจะเรียนรู้จากคนทั้งครอบครัว ขั้นที่สี่ ความขยันหมั่นเพียร และความรู้สึกต่ำต้อย วัยเรียน อายุ ห้าถึงสิบสอง ปี เด็กขั้นนี้จะเรียนรู้เรื่องที่เขาสนใจ และเริ่มพบว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่นๆ เขาจะอยากให้คนอื่นเห็นว่าเขาทำสิ่งต่างๆได้ถูกต้อง เด็กจะตั้งคำถามว่าเขาสามารถอยู่รอดในโลกใบนี้ได้อย่างไร หากเด็กในขั้นนี้ได้รับการยอมรับจากคุณครูหรือเพื่อนๆ เขาจะมีความขยันหมั่นเพียร และกลายเป็นคนทำงานหนัก แต่หากเด็กได้รับคำติมากเกินไป เขาจะเริ่มรู้สึกต่ำต้อยและสูญเสียแรงบันดาลใจ ในขั้นนี้โรงเรียนและคนรอบข้างมีอิทธิพลอย่างที่สุด ขั้นที่ห้า ความเป็นอัตลักษณ์และความสับสนในบทบาท อายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปี เด็กในช่วงวัยรุ่นจะเรียนรู้ว่าแต่ละคนมีบทบาทในสังคมแตกต่างกัน เขาจะเรียนรู้ว่าเขาเป็นทั้งเพื่อน นักเรียน เป็นเด็ก และพลเมือง วัยรุ่นหลายคนจะพบวิกฤตในการค้นหาตัวเองของตัวเอง ในขั้นนี้หากพ่อแม่อนุญาตให้เขาออกไปค้นหาตัวเอง เขาก็จะค้นพบตัวเอง แต่หากพ่อแม่เรียกร้องให้ลูกอยู่ในกรอบของตัวเองอย่างเดียว วัยรุ่นอาจรู้สึกสับสนในบทบาท และรู้สึกหลงทาง บุคคลสำคัญในการพัฒนาช่วงนี้คือเพื่อนๆ และบุคคลต้นแบบของเด็ก ขั้นที่หก ความใกล้ชิดสนิทสนมและความโดดเดี่ยวอ้างว้าง วัยผู้ใหญ่ตอนต้นอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ในวัยผู้ใหญ่เราจะเริ่มเข้าใจว่าเราเป็นใคร และเราจะยุติความสัมพันธ์เดิมๆที่เคยสร้างไว้เพียงเพื่อที่จะเป็นที่ยอมรับในสังคม เราจะถามตัวเองว่าเราสามารถรักใครได้ไหม หากในขั้นนี้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวได้ เราก็จะมั่นใจในตัวเองและมีความสุข แต่หากไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดได้ อาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง กลุ่มเพื่อนและคู่รักจะเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาในขั้นนี้ ขั้นที่เจ็ด การสืบทอดและการคิดถึงแต่ตนเอง อายุ สี่สิบถึงหกสิบห้า ปี ในวัย สี่สิบ กว่าเราจะเริ่มมีความสุขกับชีวิต สามารถใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ และเริ่มทำกิจกรรมเพื่อตอบแทนสังคม สิ่งแรกที่เราสนใจคือการให้และสืบทอด หากเราคิดว่าเราสามารถเป็นผู้นำเพื่อช่วยเหลือคนรุ่นต่อไป เราจะมีความสุข แต่หากเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาอื่นๆในชีวิตก่อนหน้านี้ ก็อาจจะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย และอยู่อย่างคิดถึงแต่ตนเอง ผู้คนที่บ้านและที่ทำงานจะมีอิทธิพลกับเรามากที่สุด ขั้นที่แปด ความสมบูรณ์ในชีวิตและความสิ้นหวัง อายุ หกสิบห้า ปีเป็นต้นไป คนในวัยชรามักจะใช้ชีวิตช้าลง และเริ่มหันกลับไปมองอดีต และมักตั้งคำถามว่า ฉันใช้ชีวิตได้อย่างดีไหม หากเราคิดว่าใช้ชีวิตได้อย่างดีแล้ว เราจะพัฒนาความพึงพอใจและรู้สึกมั่นคงสมบูรณ์ แต่หากไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น เราจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง และกลายเป็นคนขี้บ่นขี้หงุดหงิด ในวัยนี้เรามักเปรียบเทียบกับมนุษย์คนอื่นๆทั้งหมด เกี่ยวกับอิริคสัน อีริก อิริคสัน เป็นนักจิตวิทยาชาวเยอรมันอเมริกัน เขาทำงานร่วมกับโจนผู้เป็นภรรยาในการพัฒนาทฤษฎีจิตสังคม เขาได้รับอิทธิพลจากซิกมันด์และแอนนา ฟรอยด์ และมีชื่อเสียงจากวลี วิกฤตการแสวงหาตัวตน ถึงแม้อิริคสันจะไม่มีแม้แต่ปริญญาตรี แต่เขาก็ได้เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและเยล คลิปวิดีโอนี้จัดทำโดย นาย Phatsakon Rasi คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพลศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬา รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกเจ็ดศูนย์ ขอบคุณครับ